ฉันไม่ได้ใช้ชีวิตก็แค่มีตัวตน ฉันเป็นแค่ปุ่มหายนะ ทุกก้าวของฉัน ทุกลมหายใจ ทุกอย่างฉันทำให้เกิดหายนะ ฉันมีตัวตนเพื่อสิ่งนั้น
ตอนที่ยังเป็นเด็ก อะไรก็ง่ายกว่านี้ แต่ตอนนี้แกโตแล้ว และแกต้องอยู่กับความจริง
หลังจากที่จิตใจผมเริ่มสงบลง ผมก็เริ่มที่จะมองความจริงมากขึ้น ผมจะต้องออกไปเผชิญกับมัน นั่นเป็นสิ่งที่เธอต้องการ ให้ผมได้ทำมัน ตอนนี้ผมเริ่มคิดได้แล้ว ที่จะสู้กับมัน
โลกนี้น่ะไม่ได้ต้อนรับเราเลย แม้แต่น้อย แต่ก็มีช่วงเวลาที่คิดว่าอุตส่าห์เกิดมาทั้งที ก็เลยอยากจะทำตัวให้มีประโยชน์ต่อใครสักคน เล็กน้อยก็ยังดี
ข้าไม่รู้ว่าข้าเกิดมาทำไม หรือข้าเป็นอะไร ข้าจะเป็นเหมือนพวกเขาไม่ได้ ก็ในฐานะมนุษย์ข้าเลือกที่จะเป็น
ฉันแค่ไม่รู้ว่าจะทำอะไรได้อีก ฉันเห็นภาพอนาคตของชีวิตฉันทั้งชีวิตและฉันพยายามเต็มที่ที่จะทำให้ทุกคนภูมิใจ แต่ฉันรู้สึกตลอดว่ามีบางอย่างขาดหายไป
ชีวิตมันดูไม่มีอะไรเลย สักวันหนึ่งเราก็ต้องแก่ จากนั้นสักวันก็ต้องตาย แต่ก็ยังทนเหนื่อยเพื่อที่จะได้มีชีวิตดีๆ ถ้าไม่ได้เกิดมาตั้งแต่แรกก็คงจะดีนะ
ต่อให้ต้องเผชิญกับความอ่อนแอ หรือความขลาดกลัวของตนเองเท่าไหร่ จงปลุกไฟในจิตใจ จงกัดฟันมุ่งไปข้างหน้าต่อไป
ถึงที่สุดแล้ว ทุกคนล้วนต้องตาย น่าเศร้าที่เราเลือกวิธีตายไม่ได้ แต่เราเลือกหนทางที่เราจะพบความตายได้
ถ้าเจ้าทำแต่สิ่งที่ทำได้ เจ้าจะไม่มีวันดีขึ้นกว่าตอนนี้ เจ้าไม่รู้ด้วยว่าตัวเองเป็นใคร
ไม่ใช่ทุกปัญหาจะมีทางออก บางครั้งต้องปล่อยให้เป็นไป
เธอก็แก่ขึ้นเยอะเลยนะ
ก็ร่วงโรยไปตามกาลเวลาล่ะครับ
ก็นั่นนะสิ ไม่มีใครเอาชนะกาลเวลาได้หรอก
เอ๊ะ FC หายไปไหนหมดแล้วนะ อ๋อ ลืมเลยค่ะ ไม่มี FC นี่นา